อันยองทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวคาเฟ่ให้ทุกคนดูกันก็คือ คลิปเนี้ยมันจะเป็นคลิปของวิชาหนึ่งที่เราเรียนนะคะ ก็คือวิชาการตลาดเราจะต้องมารีวิวอะไรก็ได้หนึ่งอย่างนะคะ กับเพื่อนๆ คนแรกของเรา เพื่อนเราไอ้นี่ นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวันนี้เราจะรีวิวอะไรให้ดูกันบ้างนะคะ ก็ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงโควิดใช่ไหมคะ ก็ที่นี่ก็จะมีอุโมงค์ฆ่าเชื้อให้ เข้าไปก่อนที่จะเข้าไปถึงร้านนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสั่งอาหารกัน เรามาดูว่าเราจะสั่งอะไรกันมาบ้างนะคะทุกคน ได้ของแล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่โต๊ะกันว่ามีอะไรบ้าง
อุ๊ย
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่าน้ำจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
นะ
อร่อยมากหวานๆ อันนี้ที่ตอมกินจะเป็นน้ำลิ้นจี่โซดานะคะ มาลองกินกันได้อร่อยมาก
อันนี้ที่กินเป็นนมเผือกนะคะ รสชาติหวานมันกลมกล่อมมาก รสชาติเผือกก็คือได้กลิ่นหอมของเผือกมากเลย ลองมา แวะชิมแวะทานกันได้นะคะ
น้ำที่เรากินนะเป็นน้ำเสาวรสโซดาค่ะ จะมีรสชาติเปรี้ยวๆ แล้วก็หวานนิดนึงค่ะ
สำหรับน้ำที่เรากินนะคะก็คือน้ำโกโก้ค่ะ รสชาติก็อร่อยมากเลยค่ะสำหรับคนที่ไม่ชอบรสหวานมากนะเพราะว่ามันจะออกขมๆแล้วก็อร่อยมากค่ะ
มันก็ คือมันจะไม่เผ็ดมากไปทุกคน คือเราอะไม่กินเผ็ด แต่เราสามารถกินได้คือมันจะไม่เผ็ดมาก มันกำลังอร่อยพอดีครับผม
นายเซ็ตเอ่อ
นั่นนะก็แบบเห็นกล้องมาแล้วเขาก็ลง
เสียงคอยเหมือนกัน เออเห็นอยู่อันเนี้ย แป้ง อะไรนะมีโด
มื้อนี้ที่เรากินไปนะคะ ทุกคนทั้งหมด ห้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตให้ดูว่าแต่ละอย่างนี้ราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะ ถ่ายรูป แล้วก็จะแปะให้ดูนะคะ ว่ารูปที่ได้เป็นยังไงนะคะ ทุกคน ตรงนี้นะคะจะเป็นมุม signature ของร้านนี้คือร้านนี้ส่วนใหญ่เขาจะมาถ่ายรูปตรงนี้กันใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปแล้วแปะให้ดูนะคะ มันจะเป็นคาเฟ่แบบว่าแนวธรรมชาตินะคะ ทุกคน ถ้าเกิดว่าใครชอบเงียบๆชอบธรรมชาติที่นี่คือโอเคมากทุกคน ลองมานะคะ อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะคะทุกคน ช่วงนี้มันช่วงโควิดอยู่นะคะ เราต้องใส่แมสด้วย ทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะออกจากคาเฟ่ Leaf garden แล้วนะคะ เราจะมาอีกคาเฟ่หนึ่งไปเจอกันที่คาเฟ่ค่ะทุกคน เย้ ตอนนี้เรามาถึงอีกคาเฟ่หนึ่งชื่อว่าคาเฟ่เราลีนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ไปเร็ว เพื่อนๆใส่แมสด้วยนะคะ
เปิดรถสิคะเปิดรถหน่อย เปิดแล้วก็ได้
ตอนนี้เรามา เข้ามาในร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้จะถ่ายบรรยากาศร้านให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ คาเฟ่นี้จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะคะ อันนี้มันจะเป็นคาเฟ่แนวมินิมอลหน่อยนะคะ จะเป็นโทนสีขาว ถ้ารัง
ให้มั่งเลยอันเนี้ย เอาให้หน่อยค่ะตรงนู้นนะ เห็นเป็นตรงนี้น่ะ เอาไม่รู้เหรอ เอาใหม่เอาใหม่
ตอนนี้ของที่เราสั่งก็มาครบแล้วนะคะ แล้วเราจะมากินกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะจ๊ะ ที่ตอมกินจะเป็นสปาเกตตี้ผัดขี้เมานะคะทุกคน จัง มาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง
มึนจริงค่ะไม่ต้อง
คือไม่กินเผ็ดไง แต่จะกินสปาเกตตี้ผัดขี้เมาเพื่ออะไรกัน มันมันต้องเผ็ดอยู่แล้ว
ไม่ต้องใจดูมาก
ลืมถอดแมสแหละ
อร่อยไหม ได้ไหม ได้ไหม
ได้อยู่นี่คือได้นะ ได้อยู่ก็คือได้ ได้ค่ะ ก็เผ็ดอยู่แหละ มันเผ็ดอยู่แล้วแหละ สปาเกตตี้ผัดขี้เมาคือมันต้องเผ็ดอยู่แล้วอะทุกคน ใครไม่กินเผ็ดก็กินไม่ได้นะคะ อร่อยค่ะ กุ้งตัวใหญ่มากให้ดู
คอตะภาพ
เจ้าตู้
มันไม่คอตะ
กัน
นี่นะคะสเต็ก
ตอนนั้นห้าร้อย
เออถ้าการตลาดใช่ไหมแล้ววิทย์อะ วิทย์อะ อืม อร่อยไหม อร่อยค่ะ เนื้อนุ่มมาก ไม่ไหวแล้วค่ะ ขอไปกินต่อนะคะ อันนี้นะคะไมค์ก็กินเป็น
ยำหมูยอ
มีความผงเบา มันใส่ขมิ้นด้วยนะ เหลือง ๆอืม อร่อยมาก
นี่ก็คือสิ่งที่เรากินนะคะ
อันไปก่อน
อืม
ต้นไม้ฟัง
อร่อยมากเลยค่ะ ในขณะที่เรากำลังกินกันอยู่นะคะ ก็เป็นคาเฟ่ที่แบบเหมือนเหมาะกับการนั่งเล่นนั่งกินแล้วก็นั่งคุยได้ อย่างเช่นเพื่อนเราตอนนี้ค่ะกำลังเล่าเรื่องผีเลยค่ะ หน้าตาจริงจังมากเลยนะคะ
เขาเดินออกจากห้องน้ำอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เดินตามพี่ขึ้นไปบนบ้านแล้วบนบ้านเขากลัวใช่ไหมล่ะมันมืดหมดเลย เขาวิ่งวิ่งมาแบบ ตกบันไดเขาแบบวิ่งสามสามสามขั้นอะ
กลัวเหมือนแบบ เฮ้ยอันนี้เห็น
เมื่อกี้เราที่เรากินกันไป ราคาทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็เดี๋ยวทั้งร้าน ทั้งร้าน Leaf Garden แล้วก็ร้านเราลีนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแมปไว้ให้ หรือไม่ก็จะเป็นอยู่ใน description box ข้างล่างนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันที่ตรงนี้แล้วนะคะสำหรับการรีวิวสองคาเฟ่นี้นะคะ ทั้ง Leaf Garden แล้วก็เราลีนะคะทุกคน
โอเค เห็นหน้าเราแล้ว บ๊ายบายค่ะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย